นี่ผมอยากเห็นอย่างนี้แหละ พอบอกเล็กแห้งเนี่ยเขาจะมีอย่างนี้ฮะเนี่ยเขาจะมีแบบมีน้ำตาล มันโรยมานิดนึงแล้วก็มี คือกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยจะได้อรรถรสตอนแห้งฮะ นี่ บีบมะนาวลงไปครับ อร่อยสงสัยผมต้องเบิ้ลแห้งอีกชามนึงอร่อยมาก
เที่ยงกว่าๆครับ เมื่อเช้าขับรถออกจาก โตครับ
สวัสดีครับ
ขับรถออกจากจังหวัดตาก ครูตั๊กบอกอยากกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยขับรถมาสุโขทัยฮะ แต่ว่าเรามาตรงนี้ฮะ บ้านรักไม้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย เราเคยกินตรงตรงด้านนู้นนะ ด้านนู้นที่ไปทางนี้จะเป็นไปอุทยานประวัติศาสตร์ มีร้านเจ๊แฮร้าน ใครลุงปุ้ยป้าปุ้ย แต่ว่าวันนี้เรามาตรงนี้เห็นว่า คนสุโขทัยที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวก็จะมาตรงนี้ฮะเข้าไปดูกัน นี่ครับ นี่คือบ้านรักไม้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย นี่ อ่า มาดูเขาทำกันฮะ นี่ใส่เครื่องปรุงก็เป็น ถ้วยถ้วย อะไรถ้วยเคลือบ เป็นแบบโบราณ นี่ฮะอ่า อ่าเป็นแบบนี้เลยเอาก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเขาต้องมี มีน้ำตาลหน่อยเนาะ อ่า ตรงโน้นเขาปรุงกันอยู่ตรงข้างข้างหลังนู่นแล้วฮะ อ่า อ่าดูเมนูเอาเมนูให้เพื่อนๆดูครับ อ่ะมาดูบรรยากาศของที่นี่ บ้านรักไม้ก็ บรรยากาศเป็นแบบเป็นไม้เนาะ นี่ครับ เป็นบ้านเรือนไทยเลย อ่า เมนูเขาแบบนี้เลย นี่ให้เพื่อนดูเมนู อ่า แคปหน้าจอดูก็ได้นะฮะ ตั๊กเป็นคนเลือกฮะ มาที่นี่ เนาะ เพราะว่าบางทีคนมาสุโขทัยก็ตรงปื๊ดไปทางอุทยานก็ จะเจอร้าน อ่าตรงนั้นแหละที่เราเคยทาน
มีไปดูกระเป๋า กระเป๋าสวย
อ่านี่ฮะ แล้วก็บ้านเขาแบบเป็นบ้านทรงไทยอย่างนี้เลยฮะ บรรยากาศ
ไปเดินไปดูกระเป๋าก่อนแป๊บนึงจะได้
อืม อะไร เดินไปดูกระเป๋า
ค่ะดูกระเป๋าใช่
ข้างในนั้นเป็นห้องแอร์เหรอ นี่ฮะ บ้านทรงไทยขึ้นไปได้ เมื่อกี้ ทางร้านเขาบอกว่าไงนะ ที่นี่สูตรที่นี่
เมื่อกี้ ทำสูตรรสจัด
รสจัด
ค่ะ
ว่าชิมก่อนปรุง
ชิมก่อนปรุง
อ๋อ อืม
ชิมก่อนว่าบรรยากาศโอเคสะอาดสะอ้านมาก
ใช่ครับ จอดรถสะดวกสบายฮะ ตรงนี้
เย็นร่มเย็น
อ่า ดี เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ ทานอยู่ทางด้านนู้นบ่อยแล้ว
ค่ะ
นี่มาแล้วครับ อ๋อ ก็ถ้วยปกติเนาะ งามเลยครับ
อืม
อันนี้อะไรบ้างเอ่ย อะไรบ้างฮะ อันนี้
อันนี้บะหมี่ของพี่โดโด้นี่ไงบะหมี่ต้มยำ
บะหมี่ต้มยำ
ค่ะพี่โดครับ
ของพี่โดบะหมี่ต้มยำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนั้นอะไร
อันนี้เส้นเล็กต้มยำ
เซเล็กต้มยำ อันนี้ก็บะหมี่ต้มยำ แต่ผมมี ผมมีสั่งแห้งไปนะ อัน อันนี้เล็กน้ำ
เออ
นี่เล็กน้ำ
เออนี่
อันเล็กน้ำเอาไป อันนี้บะหมี่ต้มยำ อ่า ที่ผมสั่ง อันนี้
อันนี้น่ากินอร่อย
อืม
ต้องชิมก่อนนะลูกนะ
พี่ โดโด้เขาฟังเราคุยแล้วเมื่อกี้บอกว่า ไม่ต้องปรุง
อืม
อือหือ ใส่ให้โดกี่ชามเนี่ย
ชามเดียว
ชามเดียวสั่งอีกสิ อืม
ดูก่อน
สั่งอีก ชิม โอ้ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงเลยครับ สั่งให้โดโด้อีก โดเอาอะไรอีกชามหนึ่ง
บะหมี่เหมือนเดิม
แห้งหรือน้ำ
บะหมี่น้ำ
อืมอืม อืม เมื่อเช้าพี่โดกินโรตีแค่สองแผ่นนะ หิว สั่งอีกเลย กินเลย เดี๋ยวไปอีกทีหนึ่งเย็นเลย วันนี้เช้าเที่ยงรวมกัน แต่เมื่อเช้าพี่โดก็ลองท้องด้วยโรตีมาแล้วฮะ อืม กูตักหิวเลย ใส่อีกไหมอันเนี้ยเรียกเข้ามาอีก เอาบะบะหมี่น้ำ บะหมี่น้ำอีกหนึ่ง
เอาบะหมี่น้ำ แล้วก็เอาข้าวคลุกกะปิลองชิมดู
ใช่ อ่า
ทานนี่นะคะ ค่ะ
ฮะแล้วแล้วผมมีเล็กแห้งอีกชามสั่งไปแล้วยังไม่ได้
อ๋อ
ครับ
เอาบะหมี่ต้มยำกับข้าวคลุกกะปินะคะ ข้าวคลุก
อ่านี่มาแล้วมาแล้ว อันนี้เล็กแห้ง อ่านี่นี่
นี่ผมอยากเห็นอย่างนี้แหละ พอบอกเล็กแห้งเนี่ยเขาจะมีอย่างนี้ฮะเนี่ยเขาจะมีแบบมีน้ำตาล มาโรยมานิดนึงแล้วก็มี คือกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยจะได้อรรถรสตอนแห้งฮะ นี่ บีบมะนาวลงไปครับ
อืมเดี๋ยวเก่งยังไงถ่ายรูป
คุณตาขอขอกระดาษทิชชู่หน่อย อืม คุณไม่ลองกินแห้งดู เพราะแห้งเขาจะ อืม
ผ่าน
นี่ฮะ นี่เขาจะใส่น้ำตาลอย่างนี้มา นี่ ใช่ แล้วก็จะมีเครื่องกรอบๆแบบนี้ อืม อ่าคลุก เส้นเล็กแห้ง กินสุโขทัยต้องเส้นเล็กแห้ง จะมีน้ำตาล น้ำตาลปี๊บเหมือนอย่างที่ให้เพื่อนๆดูเครื่องปรุงเมื่อกี้เนี่ยฮะ คลุกให้ทั่วก่อน โอ้ น้ำตาลติดที่ช้อน อ่า
ชื่ออร่อยนะ
อืม จะต้องผมอะบะหมี่น้ำมาแล้วล่ะแต่ผมเริ่มต้นด้วยแห้งก่อน ครับ อืม มันจะนัวอยู่ในเส้นเลยครับ อื้อหือ ใช่เลยล่ะ เนี่ยเราต้องกินให้ติดอันนี้มาหน่อย กรอบๆแบบนี้ อืม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เออรอก่อนนะ เอานี่เลยไหมล่ะ นี่เลยอ่ะ บะหมี่น้ำใช่ไหมล่ะอ่ะสั่งเลยเอาเลย
คืออะไร
อร่อยสงสัยผมต้องเบิ้ลแห้งอีกชามนึงอะ
รู้สึกว่าเผ็ดเลย
อร่อยมาก
อร่อย เดี๋ยวโยกให้ปรุง
มานะ อืม คือเพราะว่าเขาใส่ น้ำตาลอะน้ำตาลแบบเขาเรียกว่าน้ำตาลปี๊บเปล่า มันเลยทำให้แบบหนืดๆแล้วมันเคลือบเส้นนะฮะอืม อืม ครูตั๊กสั่งอะไรอีกอะ
สั่งมันก็พูดสิมากินดู
หืมข้าวคลุกกะปิอืมดีดี อยากดู ครับ เดี๋ยวผมขอสั่งบะหมี่แห้งอีกชามแล้วกัน อืม คือความที่ว่าไม่ได้ปรุงอะเนาะเราสังเกตเนี่ยเนี่ยเหมือนกับไม่ได้มีการตักเลยฮะเนี่ยเพื่อนๆก่อนหน้านี้ก็มีโต๊ะอื่นมานั่งนะเหมือนกับไม่มีการตักเลยอะเขาไม่ได้ปรุงเราไม่ต้องปรุงเพิ่มอ่ะ ใช่ เมื่อก่อนโดโดจะบอกปรุงใช่ไหม <laughs> โดแบบไม่ต้องอะไรไม่ต้องปรุง
เหรอ
อืม
มะนาว
พี่โดโด พี่โดโดเมื่อกี้บะหมี่น้ำไปสองใช่ไหม อันนี้พี่โดโดมากินบะหมี่แห้ง
ทำน่ารักเลยชามนั้น
อย่างนั้นอันนี้อันนี้เป็นของพ่อ
อ่ะก็กิน
สรุปว่าพ่อลูกกินคนละสามชาม
ไม่ต้องปรุงลูก ใส่มะนาวอย่างเดียว
อ่า งั้นผมมาสลับสลับน้ำก่อนนะสลับน้ำ มาสลับน้ำก่อน อันนี้บะหมี่น้ำ ไม่ต้องปรุงใช่ไหมสดน้ำ สลับกินบะหมี่น้ำครับ อืมมาแล้ว
อืมน่าทานจังเลย
อืม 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 ไม่ต้องปรุง เส้นบะหมี่เขาแบบไม่เละอะเนาะนุ่ม
พี่โจเกี้ยงเลยนะ
อืม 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 พี่โดไปด้วยความรวดเร็วฮะ
ข้าวคลุกกะปิน่าทานอร่อย
ข้าวคลุกกะปิ
อืมเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเป็น เอฟซีค่ะข้าวคลุกกะปิ
อืม
น่าทานมาก อืม อร่อย
ครูตั๊กก็ไม่คลุกเป็นทั่วๆนะฮะเขาไม่เอามีทั้งหมูหวานมีทั้งกุนเชียงเลยใช่ไหม
ไข่
อืม ครูตั๊กจะคลุกกินเป็นคำๆไป
นี่จะอร่อยกว่า ข้าวก็สวย
อืมแล้วนี่ครับบะหมี่แห้งครับบะหมี่แห้ง อืม เดี๋ยวมะนาวก่อนบีบมะนาว อืม นี่ครับ ต้องคลุกก่อนทานนะฮะบะหมี่แห้งไม่คลุกไม่ได้ เพราะรสชาติมันยังไม่มารวมกัน อืมเมื่อกี้ผมชิมเส้นเล็กไปแล้ว มันนัวกับเส้นมากเลยมากินกับบะหมี่ อืม ครูตั๊กจะลองชิมแห้งหน่อยไหมเนี่ย ไหมครูตั๊กกินแต่น้ำ อืม มากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะต้องต้องแนะนำให้แห้งด้วยนะฮะ กินแห้งก่อน ถึงจะได้ อรรถรสยิ่งน่าจะเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณอย่างแท้จริงอ่ะ อืม ครูตั๊กกิน ข้าวคลุกกะปิ นัวเลย บะหมี่นี่จะมี ความมัน ความมันเพิ่มขึ้นจาก เส้นเล็กฮะ อืม อืม อืมกรอบๆ กินก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ย ยิ่งคำท้ายๆก็จะยิ่งเข้มข้นครับ อืม อืม โดยเฉพาะ เจ้าหมูสับ ที่อยู่ก้นชาม อืม อืม สุด อร่อย สุดยอด
ก็ไม่มากินกันเชียงก็กินเชียงไหม
โดก็ไม่ชอบกุนเชียง โดชอบหมูยอ โดชอบไส้กรอก เอ๊ะไส้อั่วกินไหมไส้อั่วโดก็ไม่กินกินป่ะ
กินกินหน่อยกิน
กินเนาะ
แต่ถ้าได้ของอีสาน
แล้วก็ ของอร่อยก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหม ลอดช่อง ลอดช่องอะไรป่ะลอดช่องเขาว่า
โบราณ
ลอดช่องโบราณไม่ใช่วัดเจดอะไรเหมือนอย่างที่กรุงเทพเนาะ เนี่ยฮะ
ท่าทางจะอร่อย
อืม
เห็นเขาโฆษณา
ลอดช่องน้ำกะทิ
เห็นเขาโฆษณา
ดูดิหอมไหม ของหวานก็คือลอดช่อง อืมขอบคุณครับ
แบบ
ก็ เพื่อนๆครับบ้านรักไม้บ้านรักไม้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
โยเอาป่ะ ให้เขาอนุรักษ์
ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะฮะ ที่
มาก
ไม่ไม่ได้อยู่ในหมู่ ตรงกลุ่มที่คนมักนักท่องเที่ยวจะผ่านไปทางอุทยานแห่งชาติอ่ะ อันนี้เขาจะเลี้ยวถ้ามาจาก
ต้องให้เยอะ
มาจากเข้าเข้าเมืองมาเนี่ยต้องเลี้ยวขวามาหน่อย เอาคุณตักแบ่งให้ เออก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเหมือนกันฮะแต่เขาบอกว่าที่นี่รสจัดกว่านะทางร้านเขาบอกเขาบอกว่าที่นี่รสจัดกว่า แล้วก็
บรรยากาศดี
อืมครูตั๊กบอกบรรยากาศดี
บ้านโบราณ
คนไม่ไม่พลุกพล่านนะแต่ผมก็ว่าเออก็ก็
ดี
รสชาติเขาก็ไม่เหมือนอันนู้นอ่ะอาจจะ ปรุงมาแตกต่างกันเนาะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยคือเขาต้องปรุงมาให้เลยอ่ะ
เยอะไหม
อืมเขาต้องปรุงมาให้เลยแล้วก็ดู
กินน้ำ
ทุกอย่างเขาก็ วัตถุดิบดีอะเนาะ
สะอาดสะอ้าน
วัตถุดิบดีสะอาดสะอ้านดีฮะ เพื่อนๆเคยมาบ่อยๆผมว่าคงได้กินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกันบ่อยแล้วล่ะแวะมาร้านนี้บ้างก็ดีฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศกันไปเรื่อยๆอืม
บรรยากาศดี เป็นบ้านสวน
ใช่
เนี่ยโอเคไหม
อืม
คล้ายๆแบบเราช่องแบบโบราณนะ
มัน ผมว่าจอดรถง่ายด้วยที่นี่
จอดหน้าร้าน
จอดรถง่าย โดชิมที่ลอดช่องกินเป็นไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอโดอิ่มยัง
แล้ว
อิ่มแล้วครับ
ครับ
อิ่มแล้วครับ
ฮะ นะครับ
อืม อืม
พออิ่มแล้วอารมณ์ดี
อืมรักอะ
ในที่สุด
นั่น
ในโลก
รักมากที่สุดในโลก อ๋อแม่ก็รักโดโด้แม่รักโดโด้นะ
ก๋วยเตี๋ยวติดแก้มกันไปตามๆกัน
สดชื่นครับ อร่อยมากครับผ่านมาผ่านไปก็แวะชิมกันได้ครับ ถ้าชอบฝากกดอะไรพี่โด
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโดโด้พาเที่ยวหน่อยนะครับ
เจอกัน
ไปครับ
บ๊ายบาย
บาย
ม่วงดกมาก